เป็นเดือนจากเดือนเป็น2 3 4 5 6 เดือน แล้วก็7 8 เดือนแล้วครับ นี่คือความรวดเร็วและสนุกสนาน
จ้ะจ้ะ โอ้ย โตวันโตคืนจริงๆ คือ อะไรนะ ตัวจริงไม่เก่งเลยอันนี้ไม่เถียง โอ้ย
เธอ
ขา
เราดีใจจังเลยอะ เรามีผัวเป็นตัวเป็นตนแล้วนะ
เดี๋ยวเมียจ๋า
จ๋า
อยู่กันมาตั้งนานแล้ว เมียชื่ออะไรจ๊ะ
นี่เราอยู่กันมาตั้ง9 เดือนแล้วนะยังไม่รู้จักชื่อกันเลย
จ้าก็เรียกแต่ผัวจ๋าเมียจ๋าอยู่อย่างเงี้ย ชื่ออะไรจ๊ะ
นี่ก่อนอื่นน่ะ
ไม่ได้ยินลูกร้องด้วย
อ๋อลุกดิลุกดิลุกดิ
โอ้ยเตะพ่อทำไมลูก เมียชื่ออะไร
จ๋า ก่อนอื่นนะ
หลวงพ่อบอกแล้วให้ใส่ถุงยาง ถุงยางไม่มีเหรอลูก
หลวงพ่อทำไมหน้าดำเนี่ย
นี่ผัวจ๋า
นี่ฉันมโนถึงหลวงพ่อไปอีกแล้ว
ไม่ทันแล้วมั้ง
ฮะ
จะบอกว่าเมียน่ะเป็นถึงคนใหญ่คนโตเลยนะจ๊ะ
จริงเหรอเนี่ย
ใช่ นี่เราอยู่กันมาตั้งนานเราไม่เคยรู้เรื่องซึ่งกันและกันเลยนะ เอาอย่างนี้
นั่นน่ะสิ
เมียน่ะจะแนะนำตัวให้ผัวได้รู้จักนะจ๊ะ
ค่ะ จ้า
เมียน่ะเป็นถึงองค์หญิงเมียชื่อว่า องค์หญิงวงสำริดจ้ะ ดีใจเหรอ นี่แล้วเมียน่ะมีพี่ชายคนนึงด้วยนะ เสด็จพี่สิทธิชัยน่ะรู้จักหรือเปล่า ท่าทางจะดีใจ
กูตายแล้ว หัวกูขาดแน่เลย
ผัวจ๋าดีใจใช่ไหม
กูดีใจมากเลย
เดี๋ยว
องค์หญิงมองสำริด
ใช่
เป็นพระคณิษฐาของพระโอรสสิทธิชัย
ใช่เลยจ้ะ
ผัวก็ไม่ใช่คนต่ำๆต้อยๆนะ
โห จริงเหรอ
จริงสิ
แล้วผัวเป็นใครละจ้าแนะนำให้หน่อยสิอยากรู้จัก
พี่เนี่ยนะไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา
ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาด้วย
ใช่ ฟ้าส่งให้พี่มาเกิด พี่คือโอรสคชสิงห์ พี่เคยฝันว่าพี่อยากเป็นคชสิงห์
ผิดเรื่องหรือเปล่าเนี่ย
แต่ตอนนี้พี่จะบอกเลยว่าพี่เนี่ยก็น้องเดินไปที่ไหนเนี่ยน้องจะได้คุยกับเขาได้ว่าพระสวามีของน้องเนี่ยก็มียศเหมือนกัน
ดีใจจังเลยมียศด้วยเหรอ
จ้า
เป็นอะไรอะจ๊ะ
เรียกพี่ว่าปลัดเปิด
โอ้ ผัวไปถึงประหลัดเปิดเลยเหรอ
จ้าพี่ดีจบปุ๊บพี่ก็สอบได้ประหลัดปั๊บเลยจ้าแต่ว่านะ
ดีใจ
การที่เราอยู่เป็นผัวเมียกันอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเรานั่งกินนอนกินแบบนี้อีกหน่อยเดี๋ยวลูกก็จะต้องคืบคลานออกมา พี่ว่าเราจะต้องช่วยกันทำมาหากินแล้วล่ะ
แล้ว ผัวจะให้เมียทำอะไรอะจ๊ะ
พี่ว่า ถามตักกับยิ่งยงถามมันทำไมวะ พี่ได้ยินเหมือนแม่งซื้อกระซิบบอกพี่ยังไงก็ไม่รู้ นี่พี่ว่าอย่างนี้ น้องร้องเพลงพอได้ไหม
โอ้หญิงชอบร้องเพลง
ตั้งวงเลยเดี๋ยวเราสองคนผัวเมียเนี่ยนะเดี๋ยวน้องเนี่ยเป็นนักร้องส่วนพี่จะเป็นหางเครื่อง
โอ้โห
ดีไหมดีไหม
น่าสนใจน่าสนใจดีจ้ะ
เนี่ยอย่างถ้าเกิดว่านะเดี๋ยวไชยาไปเล่นลิเกที่ไหนเนี่ยเราไปเปิดวงใกล้ๆมัน
ดีชนะมันเลย
<laughs> อันนั้น
เอา
อันนี้ ร้องเพลงอะไรได้มั่ง
น้องชอบเพลงของพุ่มพวงเอาเป็นห่างหน่อยถอยนิด ใช่ไหม
ร้องเพลงทันสมัยด้วย ห่างหน่อยถอยนิดที่มันร้องว่า อะไรนะถอยห่างไปนิดอีกนิดตาหน่อย
คล้ายๆกันคล้ายๆกันใช่ไหม
ไหนลองซิลองซิ
ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ
มานี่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  มานี่เดี๋ยว โอ้โห ต้องค่อยๆนะนี่คือว่าเราเป็นนักร้องเนี่ยถ้าเรายืนร้องแบบนี้นะเดี๋ยวไม่ได้เลยตักยิ่งยงนี่มันคอมเมนต์เสด็จเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่จริตจะก้านเข้าไป อะ เข้าใจกัน ต้องมีจริตด้วย สมมติว่าขึ้นมาอะไรนะ
ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละ
นี่ต้องอย่างนี้ ถอยห่างไปนิดอีกนิดหน้าแหละอะไรอย่างนี้
ต้องเต้นด้วยใช่ไหม
เต้นด้วย
ได้
แต่หน้านะหน้าเราจะต้องมองไปอีกทางนึง
อ๋อ
คือกลัวคนเห็นอะไรอย่างนี้
มองทางนี้
ใช่ เอาลองสิ
ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ เดี๋ยว มา เต้นด้วยกันสิจะไปไหนไกลๆเหรอ
เอาก็เต้นให้เห็นภาพพอผู้หญิงไล่ผู้ชายก็ต้องไปไงหน่อยนึงแล้วก็เข้าแน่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  ตรงนี้
ถอยห่างไปนิดอีกนิดหน้าแหละ
ห่างอีก
สักนิดอีกนิดหน้าแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดหน้าแหละ
ห่างอีก
สักนิดอีกนิดหน้าแหละเดี๋ยว ไกลไปไหมน่ะ
ไม่แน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 ่ล่ะจะได้กลับมาไง
อ๋อ เอาใหม่
ถอยห่างไปนิดอีกนิดหน้าแหละห่างอีกสักนิด
อีกนิดหน้าแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดหน้าแหละ
ห่างอีกสักนิดอีกนิดหน้าแหละแน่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 
แน่ หัว หายไปไหนอะ จะทิ้งเมียไปเหรอไม่ยอมนะออกมาเดี๋ยวนี้